เอกกี้ซียูสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
พวกเราถึงตลาดแล้ว
มาจ้ะ
ไปซื้อ กับข้าวแช่เย็นแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าหน้าที่จ่ายตลาด ต้องให้คุณปุ้ย ไป
<laughs> ไปนะ
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะรถมานั่นน่ะ
เอ้ย เดี๋ยวเถอะพ่อใหญ่นี่
รถมาแล้วนะรีบไปเถอะ
<laughs> เดี๋ยวโดน
FC ตอนนี้ก็ให้ปุ้ยไป ซื้ออาหารแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็จะเป็นพวก หมูพวกไก่อะไรพวกนั้นแหละแล้วแต่เขาเนาะนะครับ ว่าจะซื้ออะไร เดินตลาดตรงตลาดสดเทศบาล กุสุมานนี้ FC ตลาดสดกุสุมานบ้านเรานะครับ ผมอยากไปเดินอยู่ด้วยอยู่แต่ว่า ฝนลงฝนตกก็เลยเอ้าไม่สะดวกนั่งรออยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ FC รอปุ้ยมาแล้วดูว่าเขาจะซื้ออะไรได้วันนี้ นะ FC ด้วยความที่ อยากดูว่าเขาซื้ออะไรเป็นไหมเดี๋ยวผมจะ เดินมาดูดีกว่า โอ้ นี่ฮะ <laughs> เป็นไง ดูว่าเขาซื้ออะไร FC ตามติดชีวิตสาวปุ้ย
มีแอบ มีแอบ
ฮะ
มีแอบกันด้วย
<laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ลงแล้ว
<laughs> <laughs>
85
เรา
ตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาน่องไก่ด้วยค่ะ
น่องบนหรือน่องสะโพกหรือน่องตัก
น่องบนจ้ะ
น่องบนเอาจากโลครับ
สองจ้ะ
น่องบน2 โลมาแพ็คหนึ่ง
เอาอะไรมั่ง
เอาน่องไก่
ครับ
ปีกบน
ปีกบนนะน่องบน
170กับ85 255ปีกไข่บน170 85 85 170แหนมย่าง85 255
ก็ได้ เป็น
ค่ะ
อะไรนะ
รอบ
น่องไก่เนาะน่องไก่แล้วก็เป็นแหนม ใช่ไหม นะครับ ได้สองอย่าง FC ได้น่องไก่กับแหนม ส่วนตัวผมนะ FC หิวน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อน้ำก่อนนะครับผม นี่ฮะ FC ไป <laughs> ซื้อน้ำ ไม่ได้ดูอะไรเลยไปไปไป ครับรถมาแล้วรีบข้าม ไปซื้อน้ำมาดื่มน้ำเปล่าขนาดว่า ฝนตกก็ยังก็หายน้ำเนาะ คอแห้ง เอา ปึ๊บ
อืม อึ๊บ
ได้อะไรมามั่ง
อันนี้ซื้อผัก
โอ้
จะทำกับข้าวตอนแลง
ผักนี่อยู่บ้านก็มีนี่
มันไอตัวเนี้ยมันไม่มีแล้ว
ไอตัวไหน
เนี่ย เขาก็เลย
ไอตัวนี้เหรอ
ก็เลย
เขามัดเดียวกันบ่
ใช่
อ๋อ
10 บาท
อยากได้อันนี้
<laughs> แต่ว่าก็ต้องใช้เหมือนกันนั่นแหละตัวนั้น
โอ้ อันนี้อยู่บ้านเราก็มีต้นหอมนี่ฮัน
อ่า แต่เขาก็อยู่ในกลุ่มนี้ก็เลยเอามาซะ
อ๋ออยู่ในมัดเดียวกัน
อืม
ซื้อของที่มีนี่นึกว่าจะซื้อของที่ตัวเองมีเนี่ยต้องปรับทัศนคติกันหน่อยแล้วล่ะนี่บิลค่าน้ำเปล่า มาซื้อให้เนี่ยพี่กินน้ำก่อน
เดี๋ยว
หิวน้ำ มาปะ
เดี๋ยวพาค่อยแวะร้านนู้นด้วยนะ
ร้านเลย
เขาจะไปซื้อ พญานาคเพราะว่ามันไม่มีบือบนหัวเจ้าแล้ว
ตอนนี้นะครับปุ้ยเขาก็จะเดินไปซื้อของของเขา ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ FC นะภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับออกมาเนี่ยนะฮะ FC ในขณะที่ผมนั่งอยู่ส่งสามล้อมีคนกวักมือเรียกผม กวักเรียกไวๆ เขาคือใคร
ลูกคนเดียวนะไปลาว
งะโรงะโรสวัสดีจ้า
ไปลาวเมื่อใด
ฮะ
ไปลาวเมื่อใด
ยังโบลู่ได
บอกเพราะว่าเจนู่จะเก็บเสื้อผ้ามาตามกระสอบปุ๋ย
จ้ะ อยู่เฮือนหัน
ยังบอกมาเงินอยู่เงินเราอยู่
บ่
เออ
ได้
เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ เมื่อวานนี้เดี๋ยวจะใช้รถใหญ่มาไป เก็บใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ไปถามเขาเจ้าว่าเขาจะไปเมื่อใด
ครับครับพุ่นแหละแล้วหน้าแล้วยังพุ่นละเวียกแล้วเวียกพุ่นนะ
ให้เขาเจ้ามาไว้อยู่เงินคอย
อยู่เฮือนเจ้าเนาะมองเก่าเนาะ โอเคโอเค
แล้วพอมาเมื่อใดเขาจะโทรไปเอา
ได้ครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น น้าหรือเป็นน้าของนายโพธินะครับ
เป็นหน้าของ ในโพธิ
ขายของอยู่ตลาดสดนี้แหละครับ FC แล้วเป็น เป็น
ไป
ผู้รวบรวมเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า
เสื้อผ้า บริจาคกลับมาไว้ที่บ้าน
ที่ ใช่อยู่บ้านเพิ่นที่เราเคยมาเอานั่นนะ
นะ
FC
บ้านเรามันมีใครอยากได้ก็ให้เขาเลือกบ้านเราก็ให้เขา
เมียน บ้านเฮาพายอยากได้ก็ให้
ให้
ผู้ใดอยากได้ก็คือเอาให้เขา
คือว่า เสื้อผ้ามาให้ใครอยากได้ก็เลือกเอา ตัวใครบ่ได้ก็ไปให้เขา
ครับแบ่งกันเนาะ
บ่ได้เว้า
โอเคโอเค
ส่วนมาหันบ้านเฮานะน้อยคน
น้อยคนเนาะ
เสื้อผ้ามันหลายมีกระสอบใส่เป็นกระสอบ
แมนอยู่ทั้ง แมนอยู่
ค่อยคนนี่ก็ใส่ยังบ่มีเวลา
ครับ
มายามใดก็ลืม เขายังสิไปดุอยู่บ่เขาว่าไปดุอยู่เขาว่าอย่างน้อย
<laughs> แมนอยู่
อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งสองเทื่อเขาบอกเขาอะ
อ๋อ
เขาไปอะ
ครับครับ
เขาก็เก็บมาอยู่
อันนี้คือเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่เวียกอยู่มันฝนอยู่มันไปมันยาก
แม่ ไปยาก
ถนนมัน
เคยเห็นอยู่ที่เจ้าไป
ถนนมันแหละคือเห็นนั่นนะ
มันเป็นลูกรังคล้ายๆเป็นขี้ตม
มันยากหั่นล่ะ แม่นเฮาเดินทางบ่สะดวกมันก็เลย
ยามฝน
ประมาณนั้นแหละ
ยามหนาวพุ่นแหละ
เออ
เสื้อผ้าที่เฉพาะเสื้อผ้าแขนยาวอ่ะ
เนาะอากาศสีดีคือกันเด้ ช่วงนั้นน่ะ
พวกเสื้อผ้าพวกแขนยาวเอาไปแจกช่วงยามหนาวเวลาได้ไป
เนาะ แม่น
เขาหันบ่ติดดอก
เขาบ่ได้เขาดีใจได้เขาอยากได้หั่น แม่น
คือยายหันมันพอเสื้อแต่ใส่เสื้อสไลไป
เออหั่นล่ะเขาเจ้าเนี่ยหั่นล่ะส่วนหลาย ไอ้ที่เฮาถ่ายบ่ได้ก็มีที่เขาเจ้าแบบแก้เสื้อแก้หยังเลยก็มีในหั่น
มันก็บ่อยากตายไปเนาะ
ครับเฮาก็เข้าใจเขานะไปเถอะนี่สวัสดีครับนี่น้าในโพธิได้นี่
สวัสดีค่ะ
นี่แหละภรรยาค่อย เห็นแต่ในคลิปตัวจริงบ่เห็นงามอยู่บ่
เจ้าคือจะเอา
โอ้ย
อันนี้
มันก็มีเหตุอยู่ เอาไปแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป
แล้วจ้ะ
เสื้อผ้ามันเก็บมาให้
เห็นไหมที่
มาแล้วยังไม่ได้เอาไว้ที่บ้าน
มาเอาเสื้ออยู่บ้านแกเขาส่วนมากเขารวบรวมอยู่นี่
เขาเก็บแล้วเขาก็มาไว้ที่บ้าน
แม่น
เอาประจำ
แม่นไป ไปเรียกก่อน FC อุ้ยมา ก็มาแล้วก็เจอ น้าของนายโพธิที่รวบรวมเสื้อผ้าไว้นะ อยู่ที่บ้านแกนั่นแหละไปข้ามรถมาแล้ว
รถมาแล้วรีบข้าม
รีบข้ามป่ะ เธอรีบไปก่อน เพราะเธอสู้ทน ทนสู้ อึ๊บโอ้ย มาแต่ละทีเนี่ย หลายเยอะอย่างหลายอย่างเนาะเสร็จแล้วป่ะเจ้า
ยัง
ครบ สิไปอีกบ่
ไปอีกมองนึง
เอางั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้ก่อน FC นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปไหนไปทำอะไรกันเดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ